ส่งของนี่ฮะ หกกล่อง ก็ ออกไปส่งที่ เจ แอนด์ ที ทั้งหกกล่องเลย พอดีมีลูกค้าถามมาจากร้าน Lazada หนึ่งชิ้น แต่เขายังไม่ได้กดสั่งซื้อมา ก็เลยมีแค่หกนะ ไม่งั้นก็อาจจะต้องไปส่งเจ็ด ก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าออกมาแล้ว นะฮะ เดี๋ยวกะว่าจะไป ธุระข้างนอกด้วยนะ ก็คงจะกลับมาไม่ทันสี่โมง เพราะนั้นถ้าลูกค้าจาก Lazada สั่งมาเนี่ย ก็ต้องส่งพรุ่งนี้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนี้นะ โอเค ไปส่งของครับ เดี๋ยววันนี้เดินไกลหน่อยฮะ
กิโลละยี่สิบบาทสามกิโลห้าสิบบาท
เพราะว่าเห็นว่ามีรถจอดเยอะแยะเลย แล้วมีลอกท่อด้วย นะ ก็จอดไกลหน่อย แล้วก็เดินไปส่ง เฮ้ย มีคู่แข่งต้องรีบเดิน อืมหือ อืมหืออืมหือ ขอบคุณครับ เรียบร้อย เอาล่ะ ก็เดินกลับไป เอ๊ะ เขาลอกท่อแล้วเขาแบบว่า ทำไม่ดีเลยอ่ะเนี่ยดูดิ คือ เดี๋ยวส่องให้ดู คือเละเทะไปหมดเลย คือผมรู้แล้วสาเหตุที่ฝาท่อมันพังอะ เนาะ เพราะเกิดจากการที่เขาบังคับเปิดเพื่อที่ลอกท่อ แล้วก็ไม่ไม่ปิดให้มันดี นะฮะ เละทุกอันเลย อืม